ก็ปกตินี่ โอ้ my พี่เสก แหลกเยอะแหลกเยอะแหลกเยอะ แหลกแหลกแหลกสีแหลกสีแหลกแหลก แหลกแหลกแหลก แหลกแหลกปรับก็ ปรับกราฟิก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  แล้วปกติอาซา อย่างแรกคือผมต้องกด เอ เอฟ เค ก่อน เพื่อทำให้มัน easy What the fuck ผมไม่ชอบเล่นวอลเลมสักเท่าไหร่อันนะ ส่วนใหญ่เล่นแต่เออตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปรีฟูวติดีกว่า เฮียไม่ค่อยแหลกเลยอยู่ ผมมีเงินที่พอ
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
จะซื้อเออ อาร์ โอ โอนี่ แล้ว
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto,
ที่เล่น ผมมัน ผมมันเออ ผมมัน ผมมันเออ ผมมันเออ
passo bem solto.
ผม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 
Na festa do fim de semana.
อะไรผมผมมัน ผมมัน เอาไปสีฟ้าดีกว่าเท่ๆอันนี้เป็นสีฟ้าเท่
De semana. De semana, Hoje de fé coça com Nilâmia.
นี่โคตรเฟี้ยวฟ้าว มันก็ไม่เฟี้ยวขนาดนั้น
Vê o R corte de fogato e tento sair.
เอา
Quadrilha, trilha por você, dança sem você.
มันมันปรับสีดำได้เปล่า
De fama eu te de fazer, tristeza do play. De fama eu te de fazer, tristeza do play. De fama eu te de fazer, tristeza do play.
เออเอา แดงเข้ม
De fama eu te de fazer.
ผมว่าเอาปากกาดีกว่า ไม่ออกสีชมพูชมพูอะ อันนี้ก็เอาเป็นอืม สีฟ้าแต่ว่ามันเข้มๆอ่ะ ฟ้าเข้มเอ้ยปรับปกติเถอะเฮีย อันนี้เข้มเกิน โอเคพอดีแล้ว คือเอาจริงมันแทบไม่แหลกเลย มันจะเริ่มเกมเร็วจังอีกกี่นาทีเริ่มเกม กี่ monster กี่ monster ผมคิดว่ามันแทบไม่ค่อยแหลกเลยนะ แต่มันก็แหลกอยู่แหละ แหลกแหลกว่าคุณลองดู frame rate มันก็แหลกอยู่ใครบอกว่าไม่แหลกเลย โอ้ my พิซิก ภาพสวยเกินไอ้น้อง เดี๋ยวผมลองเอาไปรีดอีเวนต์มันไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าเหรอ การเป็นหวัดแม่งลำบาก จริงๆไอ้เหี้ยกูกินวิตามินซี สองเม็ด แต่อันนี้อะไร ไอ้เหี้ยพี่ผมกินวิตามินซีด้วยว่ามันเป็นวิตามินซี ของหวัดพอมาก จะเริ่มเกมชาติเอาคุณโอเคกูกดโอเค ลองนี่เราก็ดูเพื่อนรีบก่อนแล้วกัน นี่มึงเอาจริงดิ ผมมันลิ่งเก่ง โคตรสวยโอ้ my พิซิก ภาพสวยสัสๆเลยว่ะ สวยเกิน ว้าย ให้ใครดูภาพสวยขนาดนี้แถมเกมก็ไม่ค่อยแหลกขนาดนั้น แต่มันก็แหลกอยู่อะ ว่าแต่ผมเลือกเท่าไหร่แล้วฝั่งผู้เล่น ฝั่งผู้เล่นผมเลือกเท่าไหร่แล้ว เก้าแม่งไม่ถึงสิบสักทีเว้ย ผู้เล่นฟาร์มยากจริงอะเขาก็เลยเอาไว้ที่เก้าสิบ กูกูต้องเล่นชาติไหน เออกูต้องซื้อ skill ล่องหนอะกูต้องซื้อสอง skill ที่เก็บไว้อะ แต่ว่าเงินผมจะเล็บเคเลย โอ้โห กูแทบไม่ได้เปิดดูเลย ฮะ มาถึงตาแรกผมก็มีโอกาสเป็นประมาณ เออ กี่เปอร์เซ็นต์วะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ประมาณสิบ สิบเอ็ดเลยเออ ภาพสวยเกินนะ ภาพสวยจนกล้องมันดำเลย ทำไมมันฟ้าๆวะในมือถือ ในในกล้องเนี่ย มันสีม่วงแต่ ในเออในที่คนเห็นเป็นสีฟ้า โอ้ไม่พี่ซี ออกฟ้าฟ้าใช่ไหม ใครมัน ผิด เออออกฟ้าฟ้า มันก็ได้ฟ้าขนาดนี้ แล้วก็คลิปต่อไปจะค่อยเป็นดอ แต่ผมน่าจะลงดอก่อนแหละกว่า เดี๋ยวลงดอผมจะค่อยลงลงลงคลิปนี้แล้วก็อีเวทสุดตึง ที่จริงผมจะลงคลิปนี้แล้วก็ตามด้วยแมปนี้พอแมปนี้เสร็จ แต่แมปนี้มันเหมือน เอ เอฟ เค อ่ะ ปรับ
O mano te convocou, talvez senta o com o popô.
ปรับให้
O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
ผมให้ไข่ เหล็ก
Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. O mano te convocou, talvez senta o com o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo.
มันแหลกแปลกๆเพราะว่า กูคิดเอง โอ้ย วิ่งยาก ช้า กูกดเลขหนึ่งแล้วนะ ทำไมกูรู้สึกคิดเอ้ยมึง กูกดเลขหนึ่งแล้วนะ ขอร้องเถอะปรับปุ่มในพิราเชสอง กูขอให้ปรับปุ่มได้นะ ขอร้อง ขอให้ปรับปุ่มได้ โอ้ย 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 เฮ้ย กูแค้น กูแค้น ขอร้องปรับปุ่มได้เถอะ พอมันพอกดเลขหนึ่งแล้วมันไม่ติดขอร้องปรับปุ่ม ปรับปุ่มซะ ปรับปุ่ม ปรับ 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 ขอร้องปรับ ตัวเหี้ยอะไร เหี้ยอันนี้กูรู้นั่น แต่แมงวันไปไกลๆลูกกูเปิดแอร์ใส่แล้วเอ้ย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเลยค่ะ ไอ้เหี้ยแมงวัน แมลงวันแมลงเหี้ย แมลงสุดเก๊ก โอ้ย ดูหน่อยสิ กลัวมันไม่อยู่ด้านบนหรอกไอ้เหี้ย เสียงแม่งพึ่งโหลดเนี่ยนะ พอเจอด่านนี้กูรู้สึกอยากได้เออ skill นั้นมาเลยแต่เงินกูมันน้อยน้อยโคตรโคตรน้อยฮิฮิ ถึงกูระเบิดใส่แล้วแหละ แล้ว อยากเอา ไอ้เหี้ย กูจะเป็นพิโรธแล้วนะถ้าเมื่อกี้กูกดปุ่มติดเมื่อกี้กูกูกดโคตรเรือแบบ เลยอ่ะ แต่กูก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ คนมันไม่ได้กากหรอกแต่คนแต่กูเนี่ย มันเหี้ยเหี้ยโคตรๆอ่ะ กูไม่ได้กากนะแต่มันแบบ กดปุ่มไม่ติดอ่ะพูดยัง